จงมาหรือนมรนาการในการสวดสังเายของพระเจ้านี้ขขราลุาพพ,พระคุณพระรัตะไรนาตายกูบาจานาเทเพยุรันถมายโกรจงโดนบนดาลให้จิงพระเจ้าเป็นสมาธิอังควรแกร่การสวดสังเายมุนต่อไป สัจจกิริยาคาฐานะที่เมสานังันยังพุทโธเมสานังวังเอเตนะสัจจวัฒนเชนะโสที่เมโหนตุสภะค่ะ สักคาปานีนาปูเรนตวาปรมีสักคาปโตสัมโพธิมุตมะเตเะนะสัจเจวะเชนะมาหถรตัสัพพขปะทวะบทสวดมหาสมัยสุเอวามเมสุตังเอชกลงสัมยังพัพวาสังเกสูนิหารติกะปิเะวะทูสินมหาวะเนมหัตดาปิปุสัคเเกนะสัจฉิปัจฉมาเตหิปิปุสักเตหิสักเเเหวะระหันเตหิคาสาหิจารโลกาทาตุหิเทวตาเยปคูเยนะสัมณิปจิตตาหุติปักขวันกลงคัสนายาปิปุสักเเกใจยะ จะตุลนังสุตวะสกายิกานางเทวนางเอต่าทหโศติยังโผภควาสักเกสุนิหาราติกาปิแะวชุสมิงมหาวเนมหากาปิภุสัตเินะาศทิงขับจามาเตหิปิกุสัพเทหิสัพเทเหวะละัาเตหิอัสสทิจะโลรกะทาโตหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติสตาหงติทัพวันตังรัศนายาพิลสังฆจักรยันโนยามยังปิเยนะภควาเตนุสังปะกะเมยามาปานุสังการมีตวาน เกปจเจิกักถาวาสยยามาติอะจักรุตาเทวตาสยยาถาปิมาาพระวัปุริโสสามาจิตาวาพาหะวาสารยาปัสสานิตาวาพาหะสัมปิเชยยเอวะเมวะุตวาสิสุเทเวสุอันตรหิตาภะควันโตปัตปุรโตปะสุระหัสสุอัรตาเทวตาภะควันตังอภิวะเทตวะเอกะมันตังอะสุเอกะมันตังทิตาโผเอกะเทวตาภะวันต ปจิเกสันติเเกอิทมังคาถังพาสิมหาสัมมยุปพา,าวานะสหมิงเทวกายาสมาคตาคตัขมขะอิงธัมมาสัมยาภักขิตาเยวะอัปปราชิตาสังขันติอัปปุอัปปราเทวตาภักดันโตสันติมัง,ง,ง,งคาถังพาสิตัตระภิคโวสมาถังสูจิตังอัตโนยุชุกะมะกัง ขาติปิมัยฐาเอตารหิเยปิเตปิคเวภรวิสันติอนาคะตัมมาฐานัางหันโตสัมมาสันนาเตสัมปิดพะขวาญานังเอตารหาเยวะเทวตาสาริปติมิตาภรวิสันติเสยญาติปิมัยฐาเอตารหิอาชิกาสามิพิคเวเทวกายานังนามานิปิตาอิสามิพิคเวเทว วันมิติงวนทชาวสาขาเมาว่ายานังตะวันนิโิมันโตชุทิมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทามาาพิกังพิถุนางสมิติงวันัง

สมิติวันปัจิชิมาจัตีิสังราชาวิรูปโคกัสสัตตินาทานาจิตตินาราชายาสสิสุปุตตาิตาสาวุลคามานามะขัตลายจีมันโตชุตจิมันโตวันนาวันโตยาสสิโมโมคามานาปิการุพิโขนังสมิติวันอุตาราจัตีิสังราชาปุโรตะกัสสัสติยาขานาจิตตินาราชายาสสิสุปุตติปุตตาปิตาสาวุลคามานามะขัตภายจิมันโตชุตจิมันโตวันนาวันโตยาสสิโมโมคามานา อภิคารมูลพิโคนังสมาพิณุวนังปุริมัติสังคาตาลโคทั้งที่เนนาวิลูหโคปัดชุนเนนาวิลูปะโคปุเวโรตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสังพันทะลาภาดาฉันสุวรรเอกปีละวัทเวเตสังมายาวิโรคาสาอาคุวัจจานิกาสกามายาปุเป็นปุเพนเป็นภูเวเกตเป็นภูวิภูจับวิภูโตสหัจันทาโนกามณเสถุจักอินุมันโธที่มันโธจัก ปานาโธโอปามาโยจักรเจวสูโตจักมาตาริจินต์ดเสงโนจักรค่ะโุนโรราชาโนสโคอาคูปจักรสิโคเจวะตินพารูสุริยวัชสะเอเตจันเยจราชานุคันคัพพาร์สหราชุพิโมธามานาติกังพิขูนังสมิติวนังอัคคูนังภาษานาคาเวสาราสาหะต่กกะกัมมาลสัตตะลาอาคูปายาคาสหายาติภิยามุนญาทตาลขาจักอาคูนาคายาสิโนเอระวันโนมหานาโกสปาราสมิติ พาจิชาปัิวิสุทธาจักภเวหายาสาเตวนามัชกัตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามาตยันตานาคาราชามาสิกสุปันนาโตเข็มมากาสิกุโทสังหาหิวาจาหิปะะยันตะนาคาสุปันนาสานามะกังสุพุทังชิตาวชิราขันเถนะสมุทาสุดาสิตาภาตะโลกวาสาวาเสตเองที่มั่นโตยาสัสิโนกาละกันชามุสิสมาสุราทานเวภาษาเวปจิติตูจิติจะก ปาหาราัโทนังมูจีสหัสันจะจักภริศุตานังสัพเทเวโรจนามาการสัมมาหิตุวะพลิงเสนางลามุกมพะคา,พาพพมุปปาขมุงชมาโยธาลิพันเตปิผุนาสัง ภูมันคะวราหังกาวาสุนาวาโวเศโถสโกปาค้าปินเนโททัสเศเตคัสธากายาสักีนานาตาวันนีโนปิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสีโนโดธามานาติกาโมติขุนังสมิติวนังอานาคูสักูเทวาสลามกิสขาตุวะลินกาจารโฉชาจารุมาบุคานิพาสีโนวะลุดาวะสหธรรมาจัอจุตาจัจเรชกาสุเรยารุจิดาอาคูอาคูวาสาวาเนสีโนทัสเศเตคัสธากายาสักีนานาตาวันนีโน อิทธิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสิโนโลธามานาปิกขังภิกขุนังสมิเติวะนานัมสมานามหาสมานามนุสสานุสุตมาติตาวุรสิกาปุอาปุมโนปุรุสิกาอาทาปุหะระโยเทวายเจจโรหิตวาสสิโนปะรคามะอปะรคามาภูเทวายะสัตสิโนทัศเสตเตนทัสภากายาสัตตินานตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสิโนโลธามานาปิกขังภิกขุนังสมิเติง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสักมะคโอทาตะคายหาปามุค่ะอาคูเทวาวิจัตนาสมามาตาหาวักชามิสกาจายาสัสิโกทาเนยังอาคาบจุนโลโยดิสาปิวัสติมาเสตเดทัสทากายาสตีนานาตะวานิโยติมันโตชุจิมันโตวันนาวันโตยาสสิโมโมทามานาอาภิกกรรมปิโคนังสมิเตวะนัเขมียาตุสิตายามากาตะกาจายาสัสิโยสังพิตกาลามาเสถาโชติมานาจะอาสวานิมานารติโน อาภูธาอาธาภูปะละมีมิตาทัเสรษฐะทัศสักกายาสัพกีนานาตะวันิโนอิกิมตโตชุติมันตวันนาวันโตยาสักินโมธามานาพิกามุติถุนาสัมปิติวะนังสัรเถตเทวานิกายาสัพกีนานาตะวันิโนนามาณเยวะอาตถุชุเยจันเยสัทิสสะสหะปะวุธาชาติมัคขีลังคาตินนามานาสวังทะเขนมุตตาลังนาคังจันทวะสีตาติตังสุโอมะปรัมตโตจักรุตตะัิมะโตสะขะสันนังคุมมุล บุมาโดติโซจะสุปังคาสามมติว่านางจักดสังคมะโรกานางมหาคมมาพิชิตติปุปปะปันโดชุจิงมันโตปิสมากายโยยะสัตสิโซทัสเศรษฐาอิสราอาคุปัจเจกาวะสะวติโนเตสัจจัมมชโตอาคาหาริตโตปิวาริโตเตจักสาเพปิกันเตสิงเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาปิกามิศปัสการขัดสัตมัชียังเอเะคันธาทัพขันธาเท้าลายเคนาคันธาวัตถุโลสมันตาปริวารีทะมาโว โมจิทหาโกจินางอิจิตัดธรรมหัเสียโนกันหักเสียงเนงอภสีปานินาตัลละมาหะจักสักันปตะวานาเพระวังยถาโงสกมเมโตสถานยันโตสาวิชุโสรตตาโสปัจจุทาวาติสังขุโถสสยังวเสตัดจัดสัพพังปิญญายาวะวักกิจวานาจักุมาจโตมาตยสัทธาสาวเกสัจเนระเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาทาภิโก เจจะอาปะปะมังกรลงตวันคูณศาสตร์ศาสนาตุวิตาลาเกหุปักามูเนสังลมังปรชยุกจัพเฮวิชิตตสังฆามาพยาดิยาตายะสัสิโรมโบทันติสขัปูเตหิตสาวกาเตชเนุตาติโทสุจุลชัยยาปลระกอมนะโมเมพุทธเตชะสาระปณิยยะธรรมิกาเตชะปะสิทธิปะสิทธิเทวะนาริยะปลระมีสุลาสิทธิคมะจะอินทาจะจะตุโรกาคัมภีรักกากรรมสมุทาปูตุงทังคาจะสัต มยาปสิทธิ์วันถุเตยยายคารีคารนีอุตุทัีนาทีนาทียายาพัละสนนาทีใสนิรันสยเสนนามรุราชพลนารชีชยาชายาคำพีราสงพีนาเกนคานาคีตีสัจโกตกาลียายาชุนิมิตาโลกีสยาชยาสินีสุภาการณ์ุขชาชยายาวรุณนักุคสัตตาชยาชายาจำปาทินาคาพุระคันทกะสยายาคาขต ันชาคนนตุรงสุกะรักผูชงศิะพยาคทีปายาชยาวรุณามุคยาปาชินตะชิตะเสนาลีปุณัสุชีนารดีชยาชยาสุขาสุขาชีวิตชยาชยาคารีตะเลสทาสุชยาชยาชยาธารณีสัตตสาขาชยาชยามังกราลัญญาภวังเขชยาชยาวุณายักเขชยาชยาสุลักเสสุระพุชาเตชา สยาสายาพรมเมนะทัคนาสายาสายาราชาธิราชชายชายาชายาปัตตวินสัพังสยาสายาหันตาปเจกับพุทธสัาวังสยาสายามาเถกสุโรหะโรหะดินเทวะสยาสายาคงมาสุรคโชายาชายยานาคงวิรุณถโตกุลปะโคมจันทิมาลวิคอินโทจเวนะเตโยจักบุเวโรปรุโนติจากอัคคิวายโยจากปาชุนโนปุมาโรทัศสารทโพอัฐาลาสามหาเทวารสิติตาปะส อาไโยอิสินสักากาสักพาชัยยะรามโมบุคนดุเตชัยยธรรมโมจักสังโฆจัทัสสะปารโรจัชชัยยกังเอเตนะชัยยเตชนะชัยยะโสติคันดุเตเอเตนะพุทธาเตชเณหกสุเตชัยยมังคัลัง ชายโยปิพุทธศาสสิเดมาโตยงมารจัจจปาปิมโตปราชโยโศสยางโพธิมันเถปากโมจิตาชยตถาคมมาฒนาเหสิโนชโยปิพุทธศาสิมาโตยงมาราัจจปาปิมโตปราชโยโศสยางโพธิมันเทปาโมจิตาชายตถาอิมวัฒนาภิเหสิโนชยโยปิพุทธศาสสิมาโตยามาร สัาปิโตปราชยโยโตสยามโตธิมันเทปโมจิตาสยตาสุปนาคนามเหิสีโลชายโยปิุระสัจสิริมะโตยัมารสัจปาปิโตปราชยโยโตสยามโติมันเทปโมจิตาสยตากนาคาคาเมหสิโลชยโยปิพุระสัสิริมะโตยังมารละสัจปาปิโตปราชยโยโตสยามโติมันเทปโมจิตาสยตาสัมาคาเมหิสีโลชยันโตคนิยาม เยวภูชยสุชยามังคาเลอปะราชิตตะปารังเกสิเสปาคับิปกาไรยอภิเศเกสะปะปุถานังเาะขอโตตมโนะทิติสุนักขันังสุนังคาลังสุปะคาตังสุตังสุปโนสุมุโตจากสุยิถังตมมะจาริสุปะติน เลนตูมาโลนะถยายุตตการเลขอสังตูวะสังวะสาวะวะราหกาโลคาจุปปะวะเตสังนิวาเลนตูจะสัปปะทากายาสุขจิตตะสุขังขันติยะถาอะหังปวดสวยธรรมะนิยามะสุตังเอวามิสุตังเอกาสัมยังภะวาสถาวะสาวะทิยังวิหารติเฉตาวันเมกาอานากะปิณทิจัสสารามีปัตตะหัวภะวะติโกมันเตสิติโกเวรสิ พระันติิตเตติฏฐุภคกวนโตปัจจโสสมภะคอยจัตถวโรจัอุปทาวาปิฆเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังติตาวะสาคาตุธรรมะทิจตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังฆารานิจตาตังตถาคตโตอภิสังกุชติปิสัมเนติภิสังกุชติะวะาฏิสมเนตวาฉะติเพเสติปัญญาเปติปัทาเปติวิวาลติมีภัสติอุตานิกาโลติสังเพสังฆารานิจติอุปทาวา พิฆเวตัทาคตานางอนุปทาวาตัทธาคตานางชิตาวาสาคาตุธรรมะชิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขารตุขติตัณตัทธาตวะปิสัมภูสุสัมภูสติอภิสัมเมติอภิสัมโสิตวาอภิสัมเนตวาอจิตติเทเสติปัญญาเปติตตัทธเปติติวารติวิคัสติตานิคโลติสัพเพสังขารตุขติอุบถาวาพิฆเวตัทาคตานางอนุปทาวา ติตาวะสาคาตุขามาติตตาธรรมานิยามตาสัพเพธรรมานาตาติปังกะขัตโตพิสัมปุชเตปิสัมเมติอภิสัมปุชิตวาวิสัมเมตวาอาจิตกติเทเสติปัญญาเปติปัจทะเปติมุวาลิติมุขสติตานิกาโรติสัพเพธรรมานาตาติอิทามโมจักขวาอัปมาณาเตปิคุภะปวันโตภาสิตังปะปิแดนจุติบทโสดประเทกาลตักถาออดีตังนะ ันเตนามเหตเชนีนะมจัจนาเพราะการผัดเพียนต่อมาจราซึ่งมีแสานามากย่อมไม่ดีสำหรับเราเอวังมิหาริมาตาปีงอโหระตามาตันทีตังตังเวปะเทกาลโต,ติสันโคจิคเตมูนี้มูน,มนี้คู้สงบย่อมต่างเรืู่้มีความเพียรยู่เช่นนะั้นไม่เกียดขันทางตัางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่มาเพียงลาตีเดียวนระชมบทสวดธรรมสังขส,งส,งสงังเวทาปจาวทคนะ สัพเพสังขารานิจาสังขารค่ะคือร่างกายจิตใจและรูปประทนมนมาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปประรนมนมาทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นกทุข์คนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธมานาตาสิ่งทั้งหยทั้งปวงสิ่งที่เป็นสังขารานิชใชสังารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจั่วว่งชีวิตตั้งชีวิต อวสัง,งมายามาลิตับทางนั้นเราจะถึงตายเป็นแท้มาลนปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนอนีิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาลานังเมยุนียตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวาตักควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจีดังว่ากายนี้ได้ตั้งยูน่นานอาจเือตับว,วิญญ,ญาณลงัวาประสาตวิญญ,ญาณฉุดโหนเขาสิงเือแล้วอาทิเสยสติจัดนอนทับปัตตวินซึ่งผันดิน ดิงคาราหรืว่าประดุดยังวัดท่านไม้และท่อนฟืนนี่ะรา,าถาประโยคน์ี่ได้อันนี้จาวัตัดสักพาลาสักขา,าตทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปทาวายะคำม,มีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปัชิตตาวานิรุชันติมันเกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับไปเตสังลูป่าสโมโภสุความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุดอย่างยิ่งสัพเทศตามวารันจีจะสั์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริสูตรจากมาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เหอว่าหังมาริสานี้จักเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะชิงนเอกขาสังโยความตายความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย บทสวดเม่ตายังติดจิตยังติดจิตสุรังกรรมบางสับเทหิปะเตหิกะตังคุณยังนวลนุโมคันตุสูนันตุโกนาโตเยเทวาสนุขหาเนธิคตาธิการุกาสัตธาผลตุสุปิตาผลตุทุขะปัมมุจันตุมาตาปิตาสุปิตาผลตุทุกขะปัมมุจันตุสับเทยาติกาสุปิตาผลตุทุกขะปัมมุจันตุสับเทยาติกาสุปิตาผลตุ ทุกขะปรมุจันตุสัพเทติสาสัพเพยาขาสัพเพเตตาสุนตาผลตุตุขะปรมุจันตุสัพเทอาจาริยุปัชยะสุกิตาผลตุตุขะปรมุจันตุสัพเทยาขัตติยาสุกิตาผลตุตุขะปรมุจันตุสัพเทภวสุกิตาผลตุตุขะปรมุจันตุสัพเพสามะตินังสัมมิชันตุโมบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดน้โมโพธิสัตว์โตคันติมายายติขภวานะโมโพธิสัตว์โตคันติมายายติขภวานะโมโพธิสัตว์โตคันติมายายติขภวานะ ปฏิาาาาทานะกถาญาเทวตาสัตติวิหา,รานราวศิณิสุเปขเลพุทธทะเลตาหินตาหินตาธรรมมาธานีนะครตุปุชิตาโสจิกลลนาเตทาวิหังมันเดลเลเถราจมัชานาวกาจากัตุโคสารามิแกนธานาปติปาสกาัปธรมาจาเตสานิทะมาจิอิสลาสป,ปานาปูตาสุวิตาวรตุเตสลาปุชายเยติจัตันทัสควาสังเสริฐชาตาอัพโวขปาจิการนิยญานิการทำมาวรังประจ,จติตจเตสัพเพ ปิฏุขัสสะกะโลนตุสักยังพาตุจีดังสตังธรรมโลธรรมะธราจักปภราสังโคผลตุสมัครวะอัถายะจัยหิตายะจะอัมเหิรักขตุสัตธรรมโลสัพเพติธรรมะจาริโนวุตติณสปะวุเนยามะธรรมเมอริยาบปอบเวริเตปัสสนาขบตุสัพเทติปานิโนภูตัสสะเนสัมมาคารังปเวสันโตกาเลเทโวปวัสันตุภูติภวิยะสัตตานังสัมมิตัง สามิทังเมตุเมทนงิงมาตาปิดตาจาตลาลชชังนิจังละขันติปุณะกางเอวังทมเมนะราชานโนปะชังละขันตุสัพพะเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจ่าณีเจ้ทุกขะยาปัตตา สุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีนิผลตูนิลานตลังผลตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสถีผลตูนิลานตลังผลตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีผลตู สัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกันจยังอรหันตานณจตเตชินาละขั้นพันธามิสัพสุขสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกันจยังอรหันตานณจตเตชินาละขั้นพันธามิสัพสุขสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกันจยังอรหันตานณจตเตชินาละขั้นพันธามิสัพสุขสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกันจยังอรหันตานณจตเตชินาละขั้นพันธามิสัพสุขสัพเพ สวัสดีอะไรขออนุสงฆ์แห่งบุญส่วนนี้งนนนจงเป็นสัพพะสิริมงคล้าพเจ้าให้แข็งภาคปลอดภัยจากทุกสิ่งโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาที่มันชอบุรุษทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอให้ได้มีข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมัน่นในประทำคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงาม วัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีทางฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมนคนงคลค้ำพวงที่สามสิงหมโมฤตได้จัดจสร้างเพื่อ